สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเช้าวันนี้ครับ วันนี้น้องมีวัตถุมงคลนะครับ วันนี้มาเปิดแบ่งปันพี่น้องคู่ละ 350 บาท ย้ำว่ายังสวยครับนะย้ำว่ายังสวยครับนี้ได้มา 1 ชุดครับนะวันนี้ได้มา 1 ชุดบอกเลยว่าที่เด็ดแน่นอนพี่นะฮะ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ ลองเลือกองค์ที่ชอบลองเลือกองค์ถูกใจนะครับนะวันนี้เป็นพระหลวงปู่มะปู่บุญมาครับนะหลวงปู่บุญมานะพี่นะ วันนี้เดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะครับ วันนี้มีแบ่งปัน 21 รายการนะครับ ถ้าสนใจตรงไหนก็ทักมาได้เลยพี่นะ ถ้าแยกองค์ก็ได้นะแต่แยกองค์จะอยู่ที่200 250นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับ โอ้โหรายการที่1พี่นะครับ ย้ำนะครับนะย้ำนะพี่นะ ทุกองค์นะครับ ทุกองค์นะครับสามารถ นะฮะทุกองค์นะครับสามารถนะฮะ ยกคู่ได้หมดนะครับ ยกคู่350 บาทได้หมดพี่ นี่แค่มาองค์แรกก็เดือดแล้วพี่นะครับ แค่มารายการที่1ก็เดือดแล้วพี่เลขโค้ดเบอร์32เนี่ย นะฮะเฉพาะองค์นี้ก็เดือดแล้วพี่นะ องค์นี้ครับถ้าแยกนะฮะ250 บาทพี่ ถ้าแยก250 บาท ยกคู่350 บาททุกรายการ ยกคู่350 บาททุกรายการ ถ้าองค์เดียวก็ได้นะ องค์นี้เดี่ยว250 บาทครับ รายการที่1ต่อมาฮะรายการที่2พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำคุยพื้นลงยาแดงหน้ากากเงินครับนี่ฮะรายการที่2นะครับ <coughs> นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข6ตัวเดียวหลักเดียวฮะ นี่ฮะรุ่นนี้นะเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลาเลยพิมพ์สาริกาเนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยนะครับนี่ผมคุมด้วยนี่ฮะรายการที่2ครับพี่นะหน้ากากเงินแท้นะครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข6พี่แยกองค์นี้250 บาทพี่นะยกคู่350พี่ทุ่มๆเลยครับนะผมบอกเลยวันนี้แบ่งปันให้พี่น้องครับนะพระที่สวยมาแบ่งปันกัน ต่อมาฮะรายการที่3ครับ เนี่ยตัดให้พี่นะรายการที่3พี่รายการนี้พี่นะโหโคตรสวยพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุงต่อโคดหัวช้างพี่นะเลขโค้ดเบอร์71พี่ด้านหน้าต่อโคดหัวเสือนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนไม่ตัดปีกหน้ากากนะหน้ากากเงินนี่หน้ากากเงินลงยาจีวรห่มคลุมพี่นะครับนี่ โอ้โหองค์นี้จะสวยพี่นะองค์นี้ขอที่220 บาทพอนะครับองค์นี้ขอ220 บาทพอพี่รายการที่3นะครับ ต่อมาฮะรายการที่4ครับพี่รายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะ เนื้อทองเหลืองซาตินลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข42ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข42ครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้220 บาทนะพี่รายการนี้220 บาทนะครับนะรายการที่4ครับพี่นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่5ครับ <coughs> รายการที่5รายการนี้ก็ทองเหลืองเหมือนกันพี่ รายการที่5รายการนี้ก็ทองเหลืองเหมือนกันพี่นี่ เลขคนเบอร์หมายเลข48นะครับ เลขคนเบอร์หมายเลข48พี่รายการนี้ก็220นะฮะ รายการนี้ก็220 บาทนะครับลงยาเขียวลงยาแดงนี่มาต่อเลยพี่นะ สวยมากสวยมากพี่นะคู่ละ350 บาทพี่นะแบ่งปันกันมันหวานนะครับต่อมาครับรายการที่7นะฮะรายการที่7พี่รายการนี้เป็นเนื้อลมดำนะฮะหน้ากากสองกษัตริย์พี่หน้ากากเงินทองพี่นะหน้ากากสองกษัตริย์พี่สวยๆเลยเลขคนเบอร์หมายเลข74พี่นะเลขคนเบอร์หมายเลข74พี่รายการที่6นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหสวยๆครับหลวงปู่บุญมานะครับอุ้ยโทษทีพี่ นี่ฮะรายการนี้จะแยกนะ250นะพี่นะถ้าแยก250นะเดี่ยวนะฮะเดี่ยว250นะพี่ถ้ายกคู่350พี่คู่ของไหนก็350ยังไงก็โคตรคุ้มพี่โคตรถูกนะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะอยู่แล้วนะต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะฮะรายการที่7ครับ รายการที่7พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะซาตินพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข66นะครับทองทิพย์ซาตินโอ้โหมาครบสีแล้วนะมีเขียวแดงนี่ม่วงมหาอำนาจพี่คุยพื้นเต็มสูบอย่างนี้พี่นะลงยาเต็มระบบนะฮะ นี่ฮะ220 บาทพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8นี่ฮะรายการที่8พี่ต่อโค้ดหัวเสือ นะฮะรายการที่8ต่อโค้ดหัวเสือพี่ นี่ฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินต่อโค้ด9ตัวใหญ่พี่เลขโค้ดเบอร์3 74พี่หน้ากากเงินพี่ นะครับหน้ากากเงินลงยาจีวรพี่นี่รายการนี้เอาไปพี่นะฮะ220 บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่9โอ้โหรายการที่9มาเดือดเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งคุยพื้นลงยานะครับหน้ากากชุบเงินลงยาจีวร นะฮะลงยาส้มพี่ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่9พี่สวยๆเลยนะฮะเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข66โดยกล่องโค้ดหัวช้างด้านหลังด้วยพี่ นี่ฮะรายการที่220 บาทพี่นะรายการที่ นะ9นะราย9นะครับ ต่อมาครับรายการที่10พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณต่อโค้ดหัวเสือรอบ นะฮะต่อโค้ดหัวเสือต่อโค้ดหัวช้างนะนี่หัวช้าง นะครับ นี่ฮะหัวช้างหน้ากากชุ่มเงิน เลขคนเบอร์หมายเลข84มหาชนวนพี่รายการนี้220 บาทเหมือนกันนะครับ นะฮะรายการนี้220 บาทเหมือนกันพี่นี่ฮะ นะครับรายการที่10นะครับนะยกคู่350 บาทเลยพี่นะครับยกคู่350 บาทพี่นะต่อมาเป็นเนื้อชุบทองพี่โอ้โห ชุบทองครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองนะครับลงยาน้ำเงินพี่ เนื้อชุบทองลงยาน้ำเงินครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์42ครับ เลขค้นเบอร์42ครับพี่ นี่ฮะสวยๆเลย นะครับนะรายการที่11นะครับนะ นี่ฮะขอที่250บาทพี่นะอย่าลืมนะครับนะ เดี่ยวกับคู่นะครับนะพี่สามารถเอาราคาถูกราคาแพงมารวมมันได้นะครับนะฮะยกคู่นะครับเพียงแค่350บาทเท่านั้นพี่นะทุกองค์นะ ยกคู่ได้ทุกองค์เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่12พี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะลงยาชมพูนะลงยาจีวรโอ้โหสวยจัด เลขคนเบอร์หมายเลข8โอ้โหตัวเดียวด้วยเดียวด้วยเลข8เลขรวยด้วยพี่ เลข8เลขรวยด้วยครับนี่ นะฮะเอาไป250บาทพอพี่นะครับ250บาทพอพี่นะ นี่ฮะรายการนี้พี่250บาทพอพี่รายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการที่13โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อสตะลงยาขาว นะฮะรายการที่13เนื้อสตะลงยาขาวพี่นี่ฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข61นะครับ เนื้อสตะลงยาขาวต่อโค้ดหัวเสือพี่โอ้ยสวยมากนะครับรายการนี้สวยมากมือนะ ขาวมุกอ่ะพี่ขาวมุกนะครับนะรายการนี้นะรายการที่13นะครับนี่ เอาไป220บาทพอพี่นะครับ220บาทพอต่อมาครับรายการที่14โอ้โหรายการนี้อย่างนั้นเนื้อเงินครับ นะฮะรายการที่14รายการนี้อย่างนั้นเนื้อเงินครับ นี่ฮะโอ้โหลงยาแดง นี่ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข20นะฮะ โอ้โหพี่ดูฮะ สวยจริงๆครับรายการนี้นะครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะฝั่งพลอยฝั่งเพชรด้วยนะครับ นะฮะ อ้าวฝั่งเพชรลงยาจีวรนะครับโอ้โหจะสร้าง30เหรียญเลขค้นเบอร์หมายเลข20นะครับ นี่ฮะรายการนี้นี่ ขอที่280บาทพอพี่จะเอาเดี่ยวนะฮะยกคู่350องค์ไหนก็ได้พี่เลือกเลยใครไวใครได้นะพี่เนาะเนี่ยฮะรายการที่14ต่อมาฮะรายการที่15ครับ รายการที่15พี่รายการนี้นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข35รายการนี้ค้นเบอร์35พี่หน้ากากสามกษัตริย์นะลงยาธงชาติหน้ากากสามกษัตริย์ลงยาธงชาติพี่รายการนี้250บาทพอ นะรายการที่15 250บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่16 <coughs> รายการที่16พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวน รายการที่16รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์หน้ากากชุบน้ำทองนะครับเลขค้นเบอร์15ต่อโค้ดหัวเสือครับนี่ฮะรายการนี้เอาไป220บาทพอพี่นะครับรายการที่16นะครับต่อมาครับรายการที่17รายการที่17เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาตินะพี่ นะครับรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาติหน้าหลวงปู่คมๆพี่นะฮะคุยพื้นด้วยเลขค้นเบอร์หมายเลข32ต่อค้นหัวเสือ นะฮะ รายการนี้เอาไป220บาทพอพี่นะครับ220บาทพอพี่นะรายการที่ รายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18ครับโอ้โห เดือดเดือดทุกรายการครับรายการที่18รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับนะรายการนี้รายการที่18เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ นี่ฮะอัลปาก้าลงยาแดงพี่เลขค้นเบอร์54นะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงเลขค้นเบอร์54พี่รายการนี้เอาไปที่250บาทนะน้องขอที่250บาทนะครับนะรายการที่18นะครับเป็นเพราะเป็นเนื้ออัลปาก้านะ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่19นะรายการที่19เป็นเนื้อชุบทองนะครับลงยาเขียวเลขค้นเบอร์หมายเลข1พี่โอ้โหฝั่งเพชรด้วย นะครับฝั่งเพชรโอ้โหถ้าพี่เอาคู่กันเนี่ยจับเลย นี่ นี่ฮะ นี่รายการที่19ลงยาเขียวเหนียวซับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข1เนี่ยรายการนี้ขอ280บาทนะยกคู่350บาทเหมือนเดิมพี่นะครับยกคู่350บาทเหมือนเดิมพี่นะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับ รายการที่20รายการที่20พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งพี่ลงยาขาว เลขค้นเบอร์หมายเลข2รองหัวหน้าครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข2รองหัวหน้าพี่รายการนี้แบ่งปันเบาๆพี่220บาท นะครับรายการ20แบ่งปันเบา220บาทครับ ต่อมาครับรายการที่21พี่ นะฮะรายการ21พี่เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เลขค้นเบอร์50นะครับเนื้อกระไหลทองเลขค้นเบอร์50พี่รายการนี้ขอ250บาทพอ นะครับรายการนี้ขอ250บาทพอพี่นะรายการที่นะ21ครับนะเลขค้นเบอร์50นะครับ นี่ครับ250บาทนะครับนะยกคู่ทุกองค์นะย้ำอีกครั้งยกคู่ทุกองค์นะครับคู่ละ350บาทเท่านั้นพี่นะฮะต่อมาพี่รายการต่อไปครับ ต่อมาครับรายการที่22ครับ รายการ22พี่เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาธงชาติพี่โอ้โห เลขคนเบอร์หมายเลข10ด้วยนะครับนี่เอาไปที่250บาทพี่ยกคู่350พี่นะฮะพี่ยกคู่องค์ไหนก็ได้นะครับ นะฮะบอกเลยยังไงก็ท่วมพี่จาก EP นี้นะครับมาแบ่งปันพี่น้องครับได้มาอีกหนึ่งชุดครับ20กว่ารายการนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะพี่เลขค้นเบอร์49นี่ฮะสัตตะลงยาแดงพี่อย่างกระไหลทองครับนี่รายการนี้เอาไป220บาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่20 22 23 24นะครับรายการ24เป็นลงยาม่วงพี่นะฮะรายการ24เป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาม่วงในลงยาม่วงครับเลขค้นเบอร์25นะครับลงยาม่วงมหาอำนาจพี่นี่รายการที่250บาทนะครับ250บาทพี่รายการที่24ต่อมาฮะรายการ25เป็นกระไหลทองนะฮะเลขค้นเบอร์36พี่โอ้โหนะมาท่วมเลยรายการ24 25พี่กระไหลทองกระไหลเงินมาท่วมเลยองค์ละ250บาทยกคู่350บาทพี่โอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับต่อมาครับรายการ26เนี่ยรายการ26เป็นไม้มงคล2หน้าพี่เลขค้นเบอร์เบิ้ลนะฮะเลขค้นเบอร์เบิ้ลนะครับหมายเลข22ครับนี่ ไม้มงคลพี่นี่ครับไม้มงคลพี่รายการนี้เอาไป300พี่องค์เดียว300นะครับนี่ พี่ยกคู่350เพิ่มอีก50 บาทได้องค์ด้วยนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อนะครับสามกษัตริย์เนเลขโค้ดเบอร์47นะครับลายเสือพี่สามกษัตริย์ลายเสือมีคราบกาวนิดหนึ่งนะครับนี่หน้ากากเพชรเสมือนจริงครับนี่รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับเพิ่มอีก50 บาทได้2องค์เลยพี่หวานเจี๊ยบนะครับโอ้อันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ27รายการหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยสำหรับนี้ฝากขอบคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ